สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อผมแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพบมาพ่อกระบาวพามีอีกแล้วผมแม่พี่น้องเลยโดยมาพบมาพ่อ,อกันอีกแล้วเนาะผอแม่พี่น้องมาพบมาพ่อกันนี่แหละทั้งสร้างเพื่อนเหต็ตคุ้มมาขุดลุมเนาะพี่น้องขุดลุมผสมปูนพี่น้องเลยปาทโทห้องน้ำห้องในเพื่อนพี่น้องเลยขุดลุมหอดไซแหละเนาะตอนนี้เฮากระถา ทาทาแฮ่มาเนาะพี่นอ้องเนาะตอนนี้พี่นอ ơi, ้องเอ้ยทาแฮ่ทาทรายมาเนาะอ่ะจักหน่อยทางน้องพมีก็กําลังโทรหาเพิ่นมาส่งพี่นอ ơi, ้องอ้ทงแ่ทงทรายเนาะปาดโทวจวดจาดอีหลีช่างนี่เนาะแกเสือใ่เลยบ่ทาทอโอ้เอามกับแ่ทรายลอ่าเนาะเออทาท่อกอับแ่ทรายแล้วแล้วบ่นี่อ้ายเออได้อือดับ้นต่ํากว่าพื้นตัวนี้ โดยโดยบัดคุดลงลุ่มแลอ่อนบ่ไม่ใช่กระเดี่ยวกระลึงเลยนะโดยเดียวะนี่มัดยังทำมาจะมคยังเลีวด้ะอนี่กล่งได้ยุหักมันมาชมกับเพชรโดยบ่เาดินเาดิ้เน่าแข็งเลยบัดทั้งเทิงพัดลมเนาะมีจต่เน่บ่มาจากแน่นลองใจเลยเลยเลย มันก็อย่างน ok ี้ดินแห้งเลยด้ยแล้วก็ลงไปกันนี่ขุดได้แต่ขอมือเดียวค่ะโดยโดยทั้งเพื่อนนี่แก่เสื่อใช่เลยเนาะมาล้างมังนวดเอาล้างเรือมามาบเนาะโดยนดได้แล้วเนาะเอาขอบแปลงขอบนี่ก็ได้แล้วเนาะไอ้เนาะโอ้ทาต่ทอกับแห่ทรายพี่น้องเอ้ยบบนี้ จักหน่อยให้ซายเพิ่นก็มาส่งให้เนาะอ่าาโจวจาดอีหลีนี่คือลงนี่เปลี่ยนกันบ่อ้าอ้าลอยเออโอ้ทางไอ้างเพิ่นนี่ขุดเนาะทางนนีเอาขึ้นวยกันพี่น้องเอ้ยโอ้่เาบ่พอเาอื พ่อตากับลูกเคยคือภาษาไทยพื้นว้านเลยเนาะพี่น้องทีมงานผอเผาลูกเคยทีมงานพ่อตากับลูกเคยเนาะแล้วสิเปลี่ยนชื่อทีมงานในพื้นกนพี่น้องเ้ยถ้าว่าอันยามแรกนี่คือสีหับงานก็ได้ลายอยู่หน่อยเนาะหับตลอดเนาะเพราะว่าอันเพิ่นไปหาเห็ดเวียกับเมียเพิ่นพี่น้องเ้ยเนาหาติดกระเบื้องหาเห็ดเทือนคนหับหับงานกับเมียสองคน แต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้มันอยากฝืดแน่ช่วงนี้ผมว่าย้ำหน้าพี่นวองเโดยมียะไรเนี่ยตรงหน้าน้อดับหน้าอยู่โดยถ้าเมียบมอยากหว่เขาเฮงมาน้ำนี้ดวโดยโดยเขาไม่คือลุ้มกันเนี่ยถือว่าเพื่อนในจวดจ่าเดลีพี่น้องเอลยเนาะเห็ดแบบงานนี่แบบละเอียดพันเห็ดจวดจ่าถ้าว่าย้ำแรงนี่โอ้พันหับตลอดพี่น้องเอลย คนมุ่นๆดังอะไรเฮ็ดเวียงนี่แบบแก้เสื้อซะเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะลังเลือมมากดินตัวนี้ดินเนอัแบบนี้นะน่มีแต่แข็งเนาะเดียวมาแล้วัมอ่อนมสบายนี่แตกกันบ่นี่คุณต้องได้กมือเดยิ่นแ้งก็ได้เพิ่นเอิ้นดินหยังบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นนี่ดินดานบ่ แบบนี้นี่เขาวะเป็นแผ่นเนาะันเป็นแผ่นเลยเนรเลยแโดยแบบนี้กะมีน้าเนาอะลอ,อยอแต่สำหรับบ้านเขานี่แบบนี้ครับรุม่มี้ดนำใดเจาะลงไปหรือกว่าเจาะเลืกกว่านี่มันมันสิบุเป็นแนวนี้บ่อเป็นอีโอ้นี่อดินนี่มันมีลายสั้นตูเนาะอาทังทึงกับสั้นหนึน่งพี่น้องเอ้ยมันก็ลงไเรวมยโดย ห้อเราก็มีดันกันนี่มาด้ามันวิ่งลงไปเลยแม่มันลงโดยโดยห้องหน้าอันน้ำมาด้านเนี่ยเจาะแต่เฮืงละบ่อยรอยตะเฮืองเติบไปเลยโอ้ยังแต่บ่อเตียงมาบอกบ่ก่อนบ่อเตียงเจาะก่อนแล้วเจาะก่อนแ่นี่ค่ะเท่าไรจะเจาะแต่แม่น้องแดงอยู่อืแม่เก่าเล่านะโดยโดยโดยดูนี่แต่เก่าวเป็นยุ่นี่แม่น้องแดงโอ้ห้งลากระชูนี่ได้พอเราชูเงิน ก่อนเราซู่เมียแม่แเลยเฮาเลยอยู่บ้านเมียพุ่นตอนนน,อน,นั้นนะโดยโดยแม่น้องแดงอยู่เฮาก็ห้ากมาฉีที่หาฟีนี่นะโดยโดยแต่ก่อนจะเคยจะไปอยู่น้ำเมียเนาะแม่โดยตอนนี้เมียมาอยู่น, <c oughs> น,น้ำเจ้าบ่ก็มีเมียมาอยู่น้ำเฮาเ <c oughs> พราะแม่เสียเลยดิเออม้าเลยพ่อแม่คือเพิอพ่อนในพี่น้องเนาะทั้งไอ้ลอยกับเมียเพิ่น เป็นคนเลี้ยงพ่อแม่เนาะบ่ได้สาไทยเนาะหัวเ่นบอว่าว่าชามาหาโอชาวว่าเจ้ามาหาข่อยว่าโอ้ยบ่ได้บ่แม่นวะลบกันเพ่น่แม่เสียแล้วว้าคนละว้าคนละอันนั้นติประตูว้าบ่ตรงกันติเออออบ่ชวนก็ตามอืครมาหาได้กันเด้อน้องเพิ่นแลมาหาก่อน่ะเราว่าห้อยบ่แม่นเด้คว่ ก็ว่าป่วจริงเนี่ยเราก็ชั่วแล้วตัวเ่วไปแล้วตัวพี่น้องอก็เจ้ามาหาข่อยเราเหรอไมเลาเลยปีนี้นพอเท่าที่ลงไปส่วนมันนี้พี่น้องเนาะลูกเคยเป็นคนคุดนะเดี๋ยมันทำงานน,นกัน เต็มจิ้งทะนียนมัเนอกออเนะตัวธรรมดาเลยคุดกันกันแคร์จดชิคปวดแคร์จะช่วยยังโดนถึงถูกเอาเจ้าเอาเชือกผูกูกผูกข้างกลางถึงนมากพี่น้องเอ้ยเนาะโตคนอันคุดคุดขึ้นมากโอเคพี่น้องเอ้ยเราปิดถึกถือเนาะลิ้นพันกันโตคนคุดขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอันนี้ถือกล้าเพิ่นเบิดอันนี้เนาะ เอ่อเขาเคยเพิ่นว่าถ้าบ่ฮู้แต่ก่อนก็สิบ่บ้านอยู่นี่แหละเพิ่นว่าของน้ําเฮาจะปิ้นหน้าไปพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะปิ้นเข้าเฮือนพุ่นแหละอ่าเพราะว่าเฮือนเพิ่นเพิ่นใต้ไผโคมพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่มีโซล่าเซลล์เนาะือถ้า่เพิ่นมา่เฮือนเพิ่นก็เข้าห้องน้ําเพิ่นเลยือบ่ไกลนดห่างกันประมาณ5-6-7เมตรพี่น้องเอ้ย Yeah. Uh -huh. นห้องน้ oh, ําต mm. yes> oh. oh. uh. oh. oh. ัวนี euh ้แ oh. ต่ว um. ่ามันขักห้องน้ํานั้นไดโอ้คือว่านั่นอ้ายดานนี่มื้อนี้ันขับว่าซําเฮแล้วม้อโอ้มันก็ซึมักอยู่บ่โอ้ัมื้อนี้โดยห้องน้ําเฮาขุดในนานะไครับเมตร คุณสามโดยหัวยังไม่มี้นน้ำขนาดไหนวะลุกไปว่ามีดินนี่ยังมันเป็นเงันแล่น่ะไม่ได้ไม่ได้เนี้ยมีก็มีก็ไม่คือแล้วใช่เหรอเนี่ได้ไมไนเห็นรักกันใช่ เอาผู้หนึ่งไปใช้ใชผู้หนึ่งเมื่อลไรบ่เมอ่อจบลูกอืมไข่บ่เอาทื่อเพอชื่อยังให้เขาโอ้มองเอาไปแล้วแต่เขาก็ยังชงลูกเจ้าเลย ลืมว่าเาเอนโดยโดย่าเเออครืงโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กับรถแห่รถทรายมาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮากระซีไปเบิง่งเนาะตอนรถแห่รถทรายมาพอแหละพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กับทางรถแห่รถทรายกับมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยค,คือสิลมแท้เน,น, <c oughs> น,น้อนี่หนักเนาะอาจารย์โอสบายดีทางไอ้หน้อยอเนาะพี่น้อง อ่ะกดนี่่ะแม่นแมนค่อยมาอีกเด้อมมลยมอพอตรถเพ่นรุ่นเฮดแบบนี้เลยบอกไอรุ่นเอาค่อนเลยพี่น้องเลย โอ้โดยโดยเอามาไก่บ่ป้าเอามาสิทางนาซายบันดงบางแงวผูได้นี่เนาะชื่อว่าเอามาไก่เติบพี่น้องเอ้ย30กว่ากิโลเนาะเพิ่นเอามาสบายดีโดย sai nó là cứng thì nó rồi nó à, bộ, bộ. <cười> <cười> ถือว่าเพิ่นเอาแห่ลงก่อนพี่น้องเออเนาะว่าเพิ่นเห็ดแนวละคลึงอ่ามีแห่แล้วก็มีทรายเนาะถ้าว่าเข้าสิ้เอาคนลลรดมันกระายโพดพี่น้องเอยอันนี้ก็เข้าซื้อรถดละตัวล,ล,ละล้านกี่พี่น้องเนาะหรือว่าสองพันอ่ทาทั้งแห่ทั้งทราย ตรวจจัดอีนี้นี่นาะลงเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เรือเนาะอ่าใครจะว่าอันเฮือนน้องแพร่เพิ่นรถเข้ามาฮอดเลยพี่น้องเอ,เอ,เอ้ยเนาะรถแกหินแกทรายคือน้องแดงเพิ่นค้าใหินาเนาะอ่ะตอนนี้เฮาก็สิจ่ายเงินค่าแห่ทรายก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจํานวน1ล้านกีบหรือว่า2,000บาทเนาะพี่น้องถือว่ารถใหญ่เด้พี่นอ้นองเอ้ยเนาะเป็นรถุดหลกล้อพี่น้องเอ้ย เออเพื่นก็เอามาไกลแน่เพราะว่าแถวอันบ้านเท่ามีแต่ไปเอาอยู่บนน้ำคลองบนเดียวเนาะพี่น้องจ่ายเงินให้เพื่อนก่อนวันนี้โอเคเนาะเท่าได้ก็ไอ่เจ้าล้านหนึ่งโอ้ล้านหนึ่งหรือว่าเป็นเงินบาทกับสองพันเนาะแม่เลยอ่ะตีไปสองพันใชพี่น้องเลยอ่ะลงนับเพิ่งเด้อขอบใจเด้อโดยมีแต่อยากได้ยังโทรหาเนาะอ่าขอบใจหลายๆโดยโดยอ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยถือว่าจ่ายเงิน้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยจำนวนแห่กับทรายเนาะหรือว่าคนละครึ่งพี่น้องเอ้ยจำนวนหนึ่งล้านกีบหรือว่าสองพัน 2, บาทนั่นเองเนาะเป็นเงินของแม่ใจดีเพิ่อนอยู่ทางภูเก็ตพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากมาลายมือแหละเนาะ,ะ,ะสมทบเข้ามาสั่งห้องน้ำให้น้องแพลวพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้นอ้องแพลว,วเพิ่นอนวาวโบได้เนาะพี่น้นองเนาะอ,อ่ะนมอมือละนมมืออ่ะ นองแพรเนาะไอพมีกระซเว้าห่อเนาะน้องแพรวขอขอบุญขอบคุณเด้อผมแม่พี่น้องเอ๋เนาะทางแม่ใจดีเพิ่อนอยู่ทางภูเก็ตเพื่อนได้ฝากเงินมาให้น้องแพรพี่น้องเอ๋เพิ่นซื้อแห่ซื้อไซส,สมทบของน้ำของในก็ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งเด้อปัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำม,มุ่งมั่นปัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างแม่ไปทางใดทำธุกกร,รกิจการง,งานอย่างก็ขอให้ราบลื่นขอให้เป็นโฮมโพหโฮมไซให้ลูกให้ล้าน ขอให้าหายโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างเด้อแม่เด้อห้อยู่ดีมีแห้งสมคำมุ่งมั่นาัฒนาคิดเงินกน็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อทำธุรกิจการงานก็ขอให้ลาบลืน่นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอันนี้อาน้องพมีสิว้าวให้น้องแพลวเพื่อนพี่น้นอ,นอ,อ,อ,นองเ้ยเนาะสาธุเฮ็ดยังอีนางปาทุกนนะปาไปเอาน้องก่อนฮนะยังอันนี้ปาทุยังอีหละ่ะนะ โา้โหดื้อแท้นี่ไปไปไปอาบน้ำให้น้องไปอ่าโดยพันลิ่นกี่ไส้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคอีละเอ้เนาะโดยโดยพันว่าบุได้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องพมีกับศิวาให้เพลินคือแม่เพลินกับขอบุญขอบคุณบุเป็นพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้หลางพมีกับศิวอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพบกันคลิปหน้าเนาะ มัอนี่ก็สังแห่สังไยมาให้น้องเพื่อนพี่น้องเอ้เรื่องของน้ำของนายเพื่อนเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณให้แม่อยู่ดีมีแห้งด้วยแม่เดอ้อปัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ชมค่าม,มุ่งมั่นปัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าว่าคำว้าลูกเนาะว้าผิดพลาดบงงามผิดพลาดประการใดกะ,อะคอมเมนต์มาได้เดอ้อแม่เอฟซีเบิดสุขููสุขคนเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และเบิ่งโฆษณาให้ไดเด้อพี่น้องเอ้โดยเพราะว่าตอนนี้ยอดวิวตกพี่น้องเอ้ น้องพมีเห็ดคลิปกะคือถา่าลูกซ้อนมันพี่น้องนอกขื่นเคียวเบิดกระจังอพอได้แน่พี่น้องเอาวาดําเบิดอัมบุมีไพเบิงให้กับโได้เนาะ,ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดีสบายดี